ช่อง 24 True4U นำแฟนบอลมวยมาที่วัดแสงแก้วโพธิญาณครับแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับดูโปรไฟล์กันนิดนึงนะครับอายุเท่ากันครับคู่นี้118เท่ากันส่วนสูงก็เท่ากันสถิติต่างกันเล็กน้อยภาษามวยเขาเรียกว่าปาดหัวตัวเท่าครับมีคำถามตามมาครับหล่นไม่หล่นน็อกไม่น็อกนับไม่นับครับคู่แรก
แม่เกมปะทะนะครับน้ำเงินดูครับ โอ้ยเพชรอนุวัฒน์โดนเข้าไปพับนอกโดนขวาไปอีกทีหนึ่งแม่โดนแล้วซ้ายครับซ้าย
เอาละครับจะต่อยผมฟรีๆได้ไงครับเพชรอนุวัฒน์บอกต่อยผมฟรีๆได้ไงผมมีสวนครับ ผมมีสวนครับ จะสวนอะไรครับเด็กร้อยเอ็ดจะสวนอะไรสวนด้วยแข้งซ้ายครับ
แม่มาจากนักชกใจเกินร้อยอยู่แล้วเพชรอนุวัฒน์ต่อแย้มสวนนะครับทีมงาน ของคุณเสรีแย้มสวนนะครับ
ครับ
ช่วงนี้หมู่บ้านกีฬานี่กระหึ่มนะครับนักมวยเอาหมัด
โอ้ยโอ้ย
1-2 ครับเอาแม่
โอ้ ยย่อย่อย่อ
มีย่อมีย่อมีย่น
โดนขวาจิ้มเข้าไปมีย่อครับเพชรอนุวัฒน์เอาแล้วครับกลัวไม่กลัว ถ้ากลัวก็กระโดงคางหักครับถ้าไม่กลัวก็ต้องเตะสวนครับเอาแล้วครับแรกครับ เจ็บเจ็บกว่านี้ก็เจอมาแล้วคุณเบกกี้
อ้าวโอ้โห
โอ้ย
แหมพอตอนนี้ครับรางวัลดูเดือดนะครับถ้วยดูเดือด
โอ้ยย่อ
มีถ้วยดูเดือดนะครับของ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผบ.ตร.นะครับท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
เอา จะคู่แรกเลยเหรอจะคู่แรกเลยเหรอคุณแม็กกี้จะรับคู่แรกเลยเหรอใจเย็นสิผมมีสวนนะเพชรอนุวัฒน์
เอา 1-2 ต่อยไม่ดี
เอาแล้วครับบุกแล้วครับทางด้านของยอดดอย อ้าวอากาศดีครับบนยอดดอยติดลบครับตอนนี้แต่ว่าบนเวทีนั้นอุณหภูมิทะลุองศาเดือดแล้วย่ออีกแล้วแม่มีย่อมียุบพยายามจะหักศอกสวนครับ
แม่มีสวนนะครับต่อแยมสวนเข้าซ้ายเข้าไปโอ้ยโดนหมัดขวาตรงๆอัปคัต 1-2 ครับ
ช่างภาพ ปอหน่วยพี่กบคลาสสิกบอกชอบครับภาพแบบนี้ครับภาพสวยครับ เลือกมาเลือกมาออกมาผมมีหน้าที่กดลำตัว ทะลุขั้วหัวใจครับเรียบร้อยครับ
หมัดเท้าเข่าศอกคืออาวุธประจำกาย
โอ้ กิ้งโคโลแล้วกิ้งไปหาช่างภาพด้วยครับแม่
แม่ไม้มวยไทยงัดมันออกมา
มุมนี้เรียบร้อยกบคลาสสิกแล้วก็ปอหนุ่ยครับ
ในยุทธจักรนักมวย
พร้อมแล้วมาดูภาพช้าๆชัดๆก่อนครับเจออะไรเข้าไปครับ
เวทีนักสู้บนพื้นผ้าใบที่เดิมพันด้วย
แม่จังหวะนะครับเนี่ยครับต่อยขวาไปที่ลำตัว
ลิ้นปีเลยครับคุณเบกกี้
หัวใจล้วน
เต็มๆนะครับ
ปัง
ๆหมัดเท้าเข่าศอกคืออาวุธประจำ
กดเข้าไปโอ้โห
หมัดเดียวไม่เหลียวแลครับเดินเข้ามุมเรียบร้อยครับ
กาย แม่ไม้มวยไทยงัดมันออกมา